สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับ ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และก็ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าเป็นเนื้อหาของคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ฝากย้ำคำเตือน กันก่อนนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิง หรือรับชมเพื่อนะครับเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ตัวเลขนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ถ้าจะซื้อก็สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับเกิดจากการคำนวณและการวิเคราะห์เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ การตัวเลขที่คำนวณได้นะครับ และที่วิเคราะห์ไปผมไม่การันตีผลใดๆทั้งสิ้น นะครับ เป็นเพียงนะครับสถิติย้อนหลังที่เดินดีและน่าจะเดินต่อนะครับ ก็นำมาคำนวณให้ดูกันว่าจะเดินต่อไหมนะครับ ส่วนใครจะชอบสูตรไหนไม่ชอบสูตรไหนก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมเนาะอ่า คลิปนี้นะครับผมคลิปนี้ จะเป็นหลัก สิบนะครับสูตรที่สองและผมจะนำมาตัดนะครับ จะนำมาตัดกับหลักสิบสูตรที่หนึ่งนะครับ หลักสิบสูตรที่หนึ่ง นี่นะครับ ทำให้เรียบร้อย อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ เข้างวดที่แล้วสี่เห็นไหม ออกเป็นคู่เลยสอง สี่ด้วยนะครับอ่ะนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับงวดที่แล้วใช้สองสูตรนะครับดูสูตรหนึ่งสูตรสูตรที่เข้าเหลือไว้เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมทำแยกมันมีข้อดีก็คือมันมีข้อดีข้อข้อเสียต่างกันนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ ทำแยกคลิปเนี่ยสามารถ เลือกได้ง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาดูคลิปเดียวว่า มันจะอยู่ช่วงไหน สูตรนี้อยู่ช่วงไหน ไม่จำเป็นต้องมารีนะครับ คือถ้าดูหัวข้อปุ๊บอันนี้สูตรที่หนึ่งอ่าอันนี้สูตรที่สองจะอยู่กับ สรุปอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้จะดูง่ายนะครับ ผมเนาะก็เลือกเอานะครับเนาะอ่า สูตรนี้นะครับ <coughs> เรามาดูผลกันนะครับงวดที่ผ่านมานะครับออก หก สี่ สอง หก สี่ สอง นะครับ ก็มาในส่วนของเลขสี่นะครับ นี่ผมก็ไม่ได้ทำย้อนขึ้นไปเหนือจากงวดที่ออกสามศูนย์แปดนะครับ ผมไล่ให้มันเท่ากันกับสูตรแรกนะครับ ทำย้อนหลังไปมากเกินไปมันก็มันก็ไม่ได้มีผลทำให้มันเข้าหรือมันไม่เข้านะครับ แต่เอาเท่านี้แหละ สวยงามแล้วนะครับ ถ้าอยากลองไปทำย้อนหลังดูนะครับ ก็ ลองไปทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสูตรอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู สูตรมันไม่ยากครับ ก็เลยบอก เพราะว่านี่ไง นะครับ สูตรมีบอกอยู่แล้วนะครับ ผมเขียนไว้เผื่ออยู่แล้วนะครับ มัน สูตรเนี่ยนะครับ ต้องเขียนให้มันถูกหลักนะครับ ซึ่งผมไม่ได้คำนวณต่อนะ ว่าสูตรนี้จะตรงกับสูตรแรกหรือไม่ จะมีชนกับสูตรแรกหรือไม่ แต่ถ้ามันเข้า มาตลอด สูตรแรกมันก็เข้า สูตรนี้มันก็เข้า มันก็แสดงว่าเดินสองสูตรนะครับ จะชนกี่ตัวผมไม่รู้ เดี๋ยวผมจะมาประกบให้ดูในคลิปนี้นะ จะได้จบเลยกลายเป็นสรุปหลักสิบบนนะครับ สูตรนะครับ สูตรนะฮะ <coughs> ห้า เดี๋ยวนะ ห้าสองเก้า แล้วก็สาม สามสามหนึ่ง สูตรก็คือนะครับ หลักสิบ นี่นะครับ เลขหน้าหลักสิบ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ด เจ็ด นะครับ บวกนะครับ หลักร้อยครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนี่นะครับ เห็นไหม เลขห้าครับ นี่ บวกนะครับ เดี๋ยวนะ ห้าสองเก้า สามสามหนึ่ง โอเค บวกหลักหน่วยครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง แปด นะครับ เจ็ด ห้า แปด นะครับ เจ็ด ห้า แปด อืม งวดที่แล้ว ห้า สอง เก้า เห็นไหมครับ ห้า สอง เก้า งวดก่อนก็ สาม สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สาม สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า นะ เห็นไหม ตรงนะครับ ทีนี้มาดู กันบวกได้เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ ดูดีๆนะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ผมจะนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับ จะพูดเฉพาะหลักหน่วยไปเลยนะครับ มันจะได้ไวหน่อยนะครับ สอง สองบวกแปดเป็นศูนย์เนาะ ศูนย์บวกหนึ่ง นะครับ หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะครับ เป็นสามนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด หนึ่ง สาม สี่ แปด นะครับ นะ ห่างกันสอง ห่างกันหนึ่ง แล้วก็ห่างกันสี่ นี่นะครับ หนึ่ง สาม สี่ แปด สำหรับสูตรใหม่ นะครับ สำหรับสูตรใหม่ โอ้ สไลด์ซิกแซกมาเลยนะครับ ฟึบ นี่นะฮะ ฟึบ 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 อันนี้จะมานี่ไหม หรือจะลอยมานี่ ซิกแซก นะครับ อ่ะ ทีนี้มาเทียบกันนะครับ ทีนี้มาเทียบกันดูนะครับ เทียบชนเทียบชน สามเก้าเก้าหนึ่งอ่ะ ฉีกไปเลยใบนี้นะครับ อืมนะครับ อันนี้สูตรเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็สูตรเดิมนะครับ ผมจะเทียบเลยนะ ตั้งแต่งวดที่สามศูนย์แปด อันนี้เจ็ดเก้าศูนย์สี่นะครับ อันนี้ก็ศูนย์สองหกเก้า ชนศูนย์ตัวเดียว นะใบนี้ไม่สะอาด เดี๋ยวไปดีๆก่อน งวดแรกนะครับ ชนศูนย์ตัวเดียว อ่า มางวดต่อมา หกแปดเก้าสาม อันนี้ก็ ศูนย์สอง หกเก้า ชนหกกับเก้านะครับ หก เก้า งวดต่อมา ศูนย์สองสามเจ็ด ศูนย์เจ็ด ถ้าดูลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย น่าจะชนกันไม่เกินสองตัวนะครับ งวดต่อมา หกแปดสาม หกแปดเก้าสาม หกเก้า อืม งวดต่อมา เก้าหนึ่งสองหก หนึ่งสอง อืม งวดต่อมาครับ งวดที่ออก เก้าหนึ่งเก้า ก็ แปดศูนย์หนึ่งห้า แปดหนึ่ง อืม งวดต่อมา เจ็ดเก้า งวดล่าสุดนะ เจ็ดเก้าศูนย์สี่ แล้วก็ สองสี่แปดหนึ่ง นะครับ ชนสี่ อืม ถ้าตามสถิติ ให้เดานะ อย่าเพิ่งดูเนี่ย ผมว่าน่าจะชนสองตัวดูดิ เห็นไหมครับ อ่ะ ดูนะ งวดล่าสุด งวดล่าสุด หนึ่งสามสี่แปด นะครับ เห็นไหม แปดศูนย์ สี่เจ็ด แปดกับสี่ สี่กับแปด นี่ ใส่ตัวแดงให้เลย นะครับ ดูสถิติ สามศูนย์แปดนะครับ ห้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้า เออนะครับ แปดหกเจ็ด หกหนึ่งแปด เก้าหนึ่งเก้าอ่ะและก็งวดล่าสุดนะครับ หก สี่ สองนะครับ ดูเข้าหมดนะครับ ย้อนหลังเข้าหมดนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องปกติไม่มีใครเอาสูตรไม่เข้ามาทำให้ดูนะครับนะต้องเข้าใจตรงนี้นะทุกท่านทุกคนนะครับอันนี้เก้าหลักสิบนะครับหลักสิบอย่างเดียว นะครับนี่คือสูตรหลักสิบส่วนใครนะครับจะนำไป เทียบว่าเออหลักอื่นอาจจะเข้าหรือเปล่านะมันก็แล้วแต่เนาะมันแล้วแต่วิจารณญาณนะครับผมไม่อาจห้ามได้นะทีนี้วง อันนี้เก้า อ่ะนี่หก นี่หนึ่ง หนึ่ง และก็สี่ ล่าสุด ถ้าตามสถิตินะถ้ามันชนตัวมากกับตัวน้อยเห็นไหมหกกับเก้ามีงวดแรกมีที่หกกับเก้าเนี่ยมันออกเก้ามีศูนย์กับเจ็ดมันก็ออกศูนย์ หกกับเก้าก็ออกหกนอกนั้นก็ออกหนึ่งเห็นไหมนี่ก็ออกหนึ่งนี่ก็ออกสี่ ถ้ามันชนกันตัวไหนเป็นตัวเลขที่น้อยสุดมันจะออกตัวนั้นซะส่วนใหญ่ที่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีงวดนี้ที่ออกเก้าแทนที่มันจะออกหกถูกต้องไหมตามที่ผมบอกเห็นไหมนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับเพราะมีบางท่านบอกว่า สายตาไม่ดีเอาไปเลยครับ กาใหม่ครับไม่ต้องห่วงว่าจะหมด นะครับผม ถ้านับงวดก็ หนึ่งงวดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดติดนะครับ ปีหกห้าน่าจะออกสามศูนย์แปดนะครับงวดนี้ได้สี่กับแปด นะครับงวดนี้ได้สี่กับแปดฉะนั้นนะครับเขาก็จะเป็นตัวนี้เลย หลักสิบ x สี่ x แปด นี่นะครับ x สี่ x แปด นะครับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะเป็นเลขดับหลักสิบเออนะครับดับหลักสิบงวดที่แล้วนะครับดับหลักสิบอยู่หมดทุกตัวนะครับ อยู่หมดทุกตัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ ออกสี่สอง เห็นไหมนี่นะครับสี่สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับแล้วก็ดับสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ดับสิบแล้วนะครับ ถ้าดับสิบเสร็จแล้วผมจะประกบนะครับเป็นชุดสองตัวบนนะครับอ่าสองตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆนะครับหลักร้อยผมยังไม่ได้ทำนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ผมก็จะมาทำอ่า หลักร้อย หรือไม่ก็อาจจะเป็น ชุดนี้ ไหนล่ะไม่รู้อยู่ใบนี้หรือเปล่าอ่า นี่นะครับ เนี่ยผมคิดว่ามานะครับเนี่ย สูตรเนี้ยคอยดูนะเพราะว่าเขาไม่มาแล้วเขาจะมายาวเหมือนกันเห็นไหมตามสถิติมีบอกนะครับไม่น่าพลาดเพราะมันไม่หลุดสองสูตรหลุดสูตรเดียวสูตรนี้มันเข้านี่เลขสองเห็นไหมครับ เนี่ยสูตรที่สองในสูตรนี้มันไม่เข้าสูตรเดียวเนี่ยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสาระสำคัญนะครับของคลิปนี้ก็คือนะครับสูตรใหม่นะครับหลักสิบ นี่นะครับหลักสิบประกบกับสูตรแรกนะครับได้ตามใบนี้เลยนะครับงวดนี้ได้สี่กับแปดเขียนตัวแดงๆให้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ รับชมรับฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาของตัวเองนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับผมเนาะผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้โชคดีขอบพระคุณและสวัสดีครับ